ส่องมันก่อนส่องมันก่อน
สองรูปไม่เป็นมาเถียงนา
คาเฟ่คาเฟ่
วิหมูเป็นเถียงนามันเฮาบ่
บอ
เขาจะบริโนนเผาก้าบ่
บอบอ
ไปใช่ เฮ้ยไปใช่เฮ้ยไป ไปแล้วต้องไปแล้วไปไหนล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่บอกกุ้ง
ท้องไร่ท้องนาทำไมมันมีเถียงไร่เถียงนาแบบทันสมัยอย่างนี้บ่าวแนว
อันนั้นไปเถียงนาเหรอครับ เฮ้
เอ้า จะไม่เถียงนาได้ไงก็ทุ่งนานี่
เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้แล้วเหรอ
อ้าว
ความเจริญของที่นี่เหรอบอกกุ้ง
ประเทศไทยทำไมมันเจริญอย่างนี้
มันเถียงนาเขาเจ้าบอกครับหาบอกกุ้งมันเถียงนาเบิ้ลเบิ้ลหมดอ่ะ ฮะ
ส่องมันก่อนส่องมันก่อน
สองรูปไม่เป็นมาเถียงนา
คาเฟ่คาเฟ่
วิหมูเป็นเถียงนามันเฮาบ่
บอ
เขาเจ้าบริโนนเผาก้าบ่
บอบอ
บริโนนเผานาบ่
คาเฟ่คาเฟ่
คาเฟ่
แมน
อ้าว
กินจุ่มกินจุ่ม
ยังเปิดอยู่บ่บ่คง
ว้ายบ่เปิดได้ไร
ฮะ มันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วทุกคน
โอ้เขาเจ้าปิดแล้วสี่ทุ่มแล้ว
พี่แล้ว
แมน
แต่เรารู้เหมือนไฟแสงสีเหมือนจะมีคนเดินด้วยนะครับเบากุ้ง
ใช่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 
เฮ้ย
สงสัยน่าจะประมาณสี่ทุ่มเขาปิดมั้ง ผมคิดว่า
อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาของเมืองไทยทำไมมันเป็นอย่างนี้
มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่
โอ้โหนี่เหรอทุ่งนาของเมืองไทย ติดถนนคอนกรีตนะครับบอกกุ้ง
ทำไมมันเจริญอย่างนี้ มาตั้งที่นี่มันจะได้ขายบ่
ตั้งอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่นะครับบอกกุ้ง
แมน
เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงครับถ้าเป็นบ้านเราก็คงนอนเฝ้าก้าครับผม
แมน
นอนเกี่ยวข้าว แต่นี่มันคืออะไร
นอน นอนยามเบ็ดกบ
<laughs> โอ
แต่นี่ร้านจิ้มจุ่ม
้ ร้านจิ้มจุ่มแล้วครับบอกกุ้ง
อ้าวบ่เสื้อ
ฮะ
เสื้อบ่ บ่เสื้อบ่ ไป
ไปใช่ เฮ้ยไปใช่เฮ้ยไป ไปแล้วต้องไปแล้วไปไหนล่ะ
มาเบิ่งป้ายมาเบิ่งป้าย
โอ้ อันนี้ผมบอกไป
จุ่มริมนา
จุ่มริมนา
แมน
เฮ้ย
อันนี้ก็ ขออนุญาตถ่ายเจ้าของเพิ่นเนาะว่า
อ๋อขอรีวิวเพิ่นเลย
แมนแมนขอรีวิวเพิ่นเลย
อันนี้คืออยู่ติดกับสะพานลัตะเข้
แมน
นะจากที่เราดูมา
อยู่ทุ่งนา
ดู ดูมาเมื่อกี้นี้ทุกคน
แมนแมนแมน
เราขับรถไกลมา
แมนแมน
เฮ้ยมีเบอร์ติดต่อด้วยทุกคนนี่นี่นี่ติดต่อหาเขาได้นี่โอเคทุกคน
มีครบมีครบ
อืม
สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม
สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม
แมน
ว่าแล้วทำไมเราเจอคนอ๋อเขาเพิ่งปิด
ใช่
เฮ้ย สี่ทุ่มจะมีคนกินเหรอบ่าวกุ้ง
มันเกิดอะไรขึ้นคอยถามเจ้าเนี่ยบ่าวแนวไป
โอ้
มันเกิดอะไรขึ้นคอยถามเจ้าเนี่ย
โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นกับเถียงนา
มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย เฮ้
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่บ่าวกุ้งฮะ
เอาอะไรเอาร้านอาหารมาตั้งไว้กลางทุ่งนานี่มันจะมีคนกินบ่นี่ โอ้บ้าไปแล้ว
มันก็ไม่แน่นะบ่าวกุ้งเพราะอะไร เพราะว่าบางคนรวยเขาไม่เคยเห็นนะบ่าวกุ้ง
อ๋อ
ไม่เคยเห็นทุ่งไร่ทุ่งนาไม่เคยดำนาเหมือนกับเรา
ไม่เคยเห็นธรรมชาติอย่างนี้หรอ
ใช่ เพราะอะไรเพราะเกิดมาก็อยู่ในตึกที่มันสวยงามเติมตมไป้ด้วยกหลับแต่ว่า
โอ
เถียงนาแบบนี้
มีขี้โคลน
มีขี้โคลนมีต้นข้าว ที่กว่าจะออกมาเป็นต้นข้าวได้ต้องใช้ เรือหยดเรือไปสักเท่าไหร่ นะครับกว่าจะทำนาได้แต่ว่าประเทศไทยเมืองไทยเจริญนะครับใช้เทคโนโลยีในการทำนานะครับแต่เขาเป็นบ้านเราเป็นไงบ้างคุ้ง นี
สวัสดีครั่บ
ครับผม
ตอนนี้จะมาขับรถไถนาเดินตามนะครับ
<laughs> โอ
คุณตัว ต้อกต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 ากแดดแดดเมี่ยงเมี่ยง อุ้ยพ่อแม่เอ้ย จีมันมันทุกข์มันยากเลยเลยเห็ดหน้านี่
แนวนั้นบ่ครับ
แต่เป็นอย่างราคาเขามันคือบ่แพงเลยเด้
โอ้โห
บ่าวกุ้งกุ้งวัยรุ่นขายฝันนี่ก็ยังแปลกใจคือกันอยู่เนี่ย
เอาง่ายๆแพ้บ่แพ้ก็จนเบาคุ้งวัยรุ่นขายฝันจนมาขายฝันอยู่เมืองไทย คิดดูครับทุกคน เออ
หอบความฝันมาหอบความฝันน้อยๆเพื่อจะมา
อย่าก็
หาฝัน
อ่า
แต่สุดท้าย ฝันที่เราวาดไว้ มันไม่เป็นจริง
อืม บอกคุ้ง
อย่าคิดได้ว่าซุ่มข่อยมาเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศมาเฮ็ดงานอยู่ไทยว่ามันสิโรยไปด้วยกีบกุหลาบ
อื ม มันโมมีหรอกครับโลกใบนี้ครับผม อยู่ใสคือกันบอกกุ้ง
ถึงสิเป็นทางดำ
ไม่น
แต่เจ้าก็ต้องคิดเบิ่งว่าทางดำนี่มันมีหลุมพรางส่ำใด
เปิดที่เธอ
ขนาด ขนาดว่า รัฐบาล ที่เฮ็ดแบบ อันนี้ มันก็ยังมีกินมีหยังกันบ้าง
พูดง่ายๆบอกกุ้ง ทางแบบนี้อาจจะโรยไปด้วยความสวยงาม
แม่น
แต่บางทีอาจจะมีหลุมตมก็ได้
มันบ่มีหลุมตม
อ่ะนี่ไง
ทางที่โรยไปนี่ มันอาจจะมี ถมอยู่ข้างล่างมันอาจสิเป็นน้ำก็ได้
อ๋อมันก็บ่แน่นะบอกคุณนะแต่สิ่งแน่ๆที่เราเห็นเถียงนาของเมืองไทยเถียงนาของคนไทยนะครับกลายไปเป็นคาเฟ่แล้วครับกลายไปเป็นจิ้มจุ่มแล้วครับ ทั้งๆที่อยู่บ้านเรา เอาไว้สำหรับ นอนนาเอาไว้สำหรับเผาก้า เอาไว้สำหรับใส่เบ็ดกบ แต่ที่นี่ครับผมความเจริญเข้ามาครับ ทำให้เถียงนาครับ กลายเป็นเถียงนา จากทั่วไปนะครับกลายมาเป็นคาเฟ่คนหลั่งไหลเข้ามาเบากุ้ง
มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาคิดได้ ทำไมเขาเปิดได้ ทำไมเขาทำได้ คนไทยทำไมเขาทำได้ เออ เปิดอยู่ตรงหน้า มีคนมากินเฉย อุ้ย
ขนาดบ้านเจ้าเปิดอยู่ในเมือง ยังจะบ่มีคนมากินนะเบากุ้ง
อ้าว
แต่ว่าเมืองไทยครับแตกต่างออกไปครับผม
ถ้า เมืองไทยนี่ถ้าเปิดอยู่กับธรรมชาติ มันจะได้ขายดี
มันน่าแปลกนะบอกกุ้ง
มันน่าแปลก
น่าแปลกเพราะอะไร
เพราะ
เพราะว่าเมืองไทยเขา คนรวย คนรวยคนมีเงิน เขาอยากจะเห็นทุ่งไร่ทุ่งนา
อ๋อ
ก็เลยขายดิบขายดีปันเทน้ำเทท่าแต่คนจน คนที่บ้านเรา นะครับ หอบเงินจากบ้านนะครับ เข้าสู่เมืองกรุงนะครับเพื่อไปซื้อกิน อยู่ที่กรุงเทพ
มันแตกต่าง
หรือว่าอยู่ที่เมืองกรุงเหมือนมาสลับสับเปลี่ยนกัน ก็คืออย่างที่บอกเลยว่าคง เราเกิดใน สถานที่ที่ มันชนบท เราก็อยากจะเห็นเมืองกรุงมันก็สับเปลี่ยนกันไป
คนเมืองกรุง
คนเมืองกรุงอยากเห็นชนบทใช่เพราะว่าเขาไม่เคย ได้รำไร่รำนาไม่เคยได้ปลูกข้าว
ยืนคนละจุดมองคนละแบบ
ใช่
แต่วันนี้คนละจุด
แต่วันนี้เรามาเห็น เราก็เลยสะออน ว่าทุ่งนาของเมืองไทยของคนไทยเนี่ย
สามารถ
สามารถ เปิด คาเฟ่
และ
ร้านจิ้มจุ่ม
ทำเงินได้เป็น
อย่างมหาศาล มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่สังคมมันเป็นอย่างนี้
ประเทศไทยนี่มันสุดจริงๆ มีไหม มีอีกไหม มีอีกไหม เบิร์ดแล้ววะ เบิร์ดคำสีว่าวแล้ววะไปนี่เบิร์ดคำสีว่าวแล้ว
ตอนนี้มันอึ้ง
เออ
มันอึ้งมันทึ่ง เถียงนาของคนไทย เหมือนกันกับของเรา
แต่
ทุกอย่างเหมือนกันแต่ทำไมความแตกต่างมันห่างกับฟ้ากับเหว มัน ต่างกันคนละโลก ทั้งๆที่เป็นเถียงนาเหมือนกัน แต่ของเขาดูนะครับมีไฟแสงสีประดับประดา มีอาหาร
ความเจริญ
การกินครบทุกรูปแบบความเจริญของทุ่งนาสมบรรยากาศ ครับถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นทุ่งนา
ใต้ตะเกียง
ใต้ตะเกียงและเป็นทุ่งนา ไม่มีอะไรเลย
เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
เอาไว้สำหรับนอน แต่ที่นี่ครับผม
เอาไว้หาเงิน
เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมมันเป็นอย่างนี้
มันสุดยอด
ทำไมเมืองไทย ทำได้อย่างนี้
มันเจริญ
มันเกินไปแล้ว
ประเทศไทย
โอเคครับทุกคนขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันเจอกัน อี พี ต่อไปครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ